สนับสนุนโดยบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน Be Nice Perfume Shower Gel หอมดู glow ใสสะกดทุกสายตา มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับ มาม่าโจ๊กครับ อร่อย และตะซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำ อร่อยมาก มูชี่ อาหารสุนัขและแมวมีพรีไบโอติกประโยชน์ดีๆ happy ได้อีกนาน บริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน ไฟไลน์ปรับผ้านุ่ม All Day Fresh นุ่มหอมสดชื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะกับคนทั้งบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่
ข่าวใส่ไข่ สด
ใหม่
ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะวันศุกร์ที่
ครับผม
ยี่สิบสี่
เย
อา
พฤษภาคม
ครับ
้
เป็นยังไงสองวัน
พี่มดเป็นไงบ้างมีแต่คนถา
เออเป็นไงบ้าง?
โอ้พี่ดีมากพี่ได้ไปพักผ่อน
มหา
โอ้ บุญนะ
ฝนตกไหมคะ
อนุโมทนาบุญกับน้องมดด้วย
ไม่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 ตกเลยแต่ก็ตกปล่อยๆตลอดทางแต่เขาบอกบางจังหวัดนี่น้ำท่วมมากนะ
อา ครับผม
โอ้
อะฮะคนไปร่วมงานเยอะไหมน้องมด?
โอ้แต่ของพี่มดไม่เจอ
เยอะมากเลยฮะ
เยอะมากนะครับ
เนาะ
อันนี้เป็นงานอะไรนะคะพี่มด
บุญนะ
ป่าพี่ก็ทำบุญสร้างพระแหละพี่ธรรมดา
ใช่
อ่
นั่นแหละ
นะครับบวงสรวงใหญ่นะ
เนาะ
พระอุปคุตเนาะ
า
อืม
นะ ที่วัดอาฮง
ใช่ค่ะ
ฮะ
นะครับ
เอาละเราไปกันสักนิดหนึ่งกรกฎาคมนี้เราจะมีสวใหม่
ถูกต้องต้
อืม
แล้วแน่นอนตอนนายกกลับมาจากญี่ปุ่นแล้ว
นกรกฎา
ครับ
อืม
ประชุมด่วนเลยเรื่องเตรียมวางแผนน้ำท่วมแล้ว
อืม
ค่ะ
เราเพิ่งผ่านภัยแล้งมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
น้ำจะท่วมแล้วเดี๋ยว
อืม
อืม
ไปเคารพธงชาติก่อนจะกลับมากันฮะ
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
ไปกินหม่าล่ากัน
ร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ต้องหม่าล่ายังไง
เฮ้ย
หม่าล่าซารุราเมนกับเส้นเหนียวนุ่มในซอสซารุผสานน้ำมันหม่าล่าและหมูสับผัดหม่าล่าหอมเครื่องเทศอร่อยเย็นสดชื่นเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นที่
Hachiban Ramen. Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส อิชิตัน ขวดปากกว้าง ปากยิ่งกว้าง ดื่มชายิ่งฟิน Little Cook Chef มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เคที่ On Stage แป้งพับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเคที่แอมเรส A Secret Multi Collagen Plus วิตามิน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus โฉมใหม่ชนิดลูกกลิ้งเสียงเพียวตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
ขณะเดียวกันวันนี้เราต้องจับตาเรื่องฝนนะฮะเพราะเขาว่ามันจะมากันเร็วมากแล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมได้ในปีนี้
ครับ อืม